มึงเร็วๆเข้ามาเสร็จแล้วเนี่ย เสร็จแล้ว
ฉันอยู่ตรงนี้เกลียดว่ะ
เออ นี่นี่ดู สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง The Moment ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมา Reaction
นิทานพันดาว teaser นั่นเองค่ะ ก็นักแสดงนำก็คือเอิร์ธกับมิกนะคะ ซึ่งเอิร์ธก็แสดงหลายเรื่องแล้วแต่มิกเรายังไม่เคยเห็นเนาะหรือเจนเคยเห็นไหม
ใช่ ยังยังยัง
หรือเขาอาจจะเป็นตัวตัว
เขาอาจจะเคยเล่นแต่เราอาจจะยัง
เออจะไม่รู้ใช่เพราะจี
ได้ติดตาม ใช่
เอ็ม ชอบแอบแอบเข้ามา
ราจจะ ไม่หรือบางทีเขาอาจจะไปแสดงที่อื่นแต่เราไม่รู้ผลงานเขาอะไรอย่างเงี้ย
ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยเนาะว่า
จะเป็น
นิทานพันดาวจะเป็นไงบ้าง แต่ว่าเราเคยดู teaser เก่าแล้ว อันนี้เป็น teaser ใหม่เนาะ
ใช่
โอเคค่ะ ก็ไปเริ่มกันเลย
หัวหน้าเชื่อเรื่องตำนานผาปันดาวด้วยเหรอ
เชื่อสิ
สวยนะคนนี้
อืมอืม
แล้วหัวหน้าไม่อยากมีใครสักคนบ้างเหรอ
อุ้ยเลสไนไหม
คืออีหยังล่ะ
ยิ้มเลสไน
เพลงคือแบบ
ชีวิตพวกพี่มีแต่ต้นไม้มีแต่ป่า พวกเราทุกคนถึงได้อุทิศชีวิตทั้งหมดเพื่อเก็บรักษามันไว้
หน้าเข้มมาก
ไว้เดี๋ยวหนูกลับมาจากกรุงเทพเมื่อไหร่อะหัวหน้าพาหนูมาที่นี่อีกนะ
อุ้ยทอฝัน
กูไม่มีวันให้อภัยคนทำ
เรื่องแบบเนี้ยมันไม่เคยตั้งใจหรอกเว้ยแล้วฝั่งโน้นเขาก็บอกด้วยว่ามันเป็นอุบัติเหตุ
โอ้โหอุบัติเหตุมากรถคือแพงอ่ะ ดูก็รู้
อุบัติเหตุ
นิทานพันดาว
ผมเป็นไรอะครับ
เป็นนักแต่งนิยาย
คนไข้เพิ่งได้รับการผ่าตัดเปลี่ยนหัวใจมาค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างเหรอ ที่
เจ้าชู้
หัวใจคนอื่นอยู่ในตัวเราอะ
เฮ้ย
ไม่ใช่เขาแค่คิดหัวใจ
เทียนอยากรู้ว่าใครเป็นคนให้ปาฏิหาริย์นี้กับเทียนอ่ะ
แกไม่ต้องสนใจหรอก
เพื่ออะไรวะ กูก็แค่อยากรู้อะว่าเขาเป็นใคร นางสาวทอฝันเจริญผล
ของ
พ่ออะคำพูดพ่ออะมีเลสไน
เราอยากไปสอนที่ไหน
อุ้ยพ่อเก่งส้ม
บ้านผาปันดาวครับ
คุณรู้ไหมที่นั่นเนี่ยมันลำบากมากเลยนะ
หัวหน้าครับ
เห็นแล้วอยากร้องไห้
นี่ครูเทียนครูอาสาคนใหม่ครับ
ทำไม
อ่อนแอ
หลงรักมั้ง
ถ้าคุณอยู่ไม่ได้ ก็รีบบอกผม ผมจะได้หารถไปส่ง
ผมอยู่ได้ แล้วก็คงไม่รีบกลับเร็วๆเนี่ย
มันยังไงกันแน่วะที่เพื่อนกูเนี่ย ดูแลคนคนนี้ดีเป็นพิเศษอะเอ้ย
นี่คือดีพิเศษเหรอ
นี่มันเสื้อเจ้าหน้าที่นี่
เมียเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาใส่ดอกบอย
ผมไม่ใช่เมียคุณนะ
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
เด็กๆไปไหนหมด
กลับบ้านหมดละ
เวลานี้เนี่ยนะ
ทำไมอ่ะ
ถ้าคุณคิดว่าการมาที่เนี่ยเป็นการเสียสละอันยิ่งใหญ่
เด็กเขาไม่
ต้องทำอะไรช่วยๆอ่ะอย่าเรียกตัวเองว่าเป็นครูอีกเลย
เออ เอาสิ มึงโมโหเขาได้ไหมเขาพูดถูกอ่ะ กูลูกใครเนี่ย
ขึ้นไปข้างบนนั้นเนี่ยคุณจะต้องเจออะไรเยอะที่ทำให้คุณท้อใจทำให้คุณเสียใจทำให้คุณผิดหวัง ถึงขนาดจะต้องถอดใจเลยล่ะ
ผมเคยเกือบตายมาแล้วครั้งหนึ่ง แล้วตอนเนี้ย ผมเหมือนได้เกิดใหม่อะ แล้วผมอยากจะใช้โอกาสในครั้งเนี้ย ทำอะไรเพื่อคนอื่นบ้างอะ
ป่านี้เป็นบ้าน
กันปะ
กันใช่กัน
เป็นอาชีพ เป็นชีวิตของทุกคนที่นี่ ถ้าผมต้องตายแบบพ่อ ผมก็ไม่เสียใจเลย แต่คุณก็อย่าลืมคิดถึงคนข้างหลังด้วยนะ
อุ้ย
ถ้าไม่มีผมสักคนเนี่ย หัวหน้าเองอะก็คงไม่เดือดร้อนแบบนี้
ด้วยแรงอธิษฐาน
แต่ผมเต็มใจ ผมบอกแล้วไง ผมมีหน้าที่ดูแล
อืม อบอุ่นเหรอ
ผมมีหน้าที่ดูแลคุณ
เขาบอกว่าถ้าเราขึ้นไปอธิษฐานที่ผา
ใช่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ในวันสิ้นปีอะ นับดาวได้ครบหนึ่งพันดวงแล้วขอพรเรื่องความรักเนี่ย คำอธิษฐานจะเป็นจริง
ไปไหมมึง
คุณจะนับดาวได้ไม่ครบพันดวงก็ไม่เป็นไร เพราะสุดท้าย
เสื้อตัวเดิม
คุณก็ได้ทำให้คำอธิษฐานของทอฝันเป็นจริงแล้ว
ทำให้คำอธิษฐานของทอฝันเป็นจริง
ที่อธิษฐานพอฝันเป็นจริง เด็กมีการศึกษามั้ง อืมดาวตกด้วย โอ้ยโรแมนติก โรแมนติกจังเลยโรแมนติกจังเลย
ก็หลังจากที่เราได้ดูซีรีส์นิทานพันดาวจบไปแล้วเนาะที่เป็นตัว
อืม
trailer เราก็รู้สึกว่าแบบมันโรแมนติกอะแต่ว่ามันก็แบบ
อืม อบอุ่นแล้วก็มีความยากลำบากอะไรเงี้ย
อบอุ่นแล้วก็ ใช่มีความดราม่าเล็กๆแล้วก็มีความแบบกลิ่นอายความสอนเราไปในตัวในบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยเออในความรักป่ารักเด็ก
เออใช่ แล้วก็ ใช่แล้วก็ในช่วงเนี้ยที่มีข่าวตอนที่มีข่าวที่ล่าสุดที่พิมรี่พายขึ้นไปบนดอย
เออใช่
มันทำให้เราอินกับ
เออเออเออ
ซีรีส์เรื่องนี้เหมือนกันที่แบบว่ามันมีความยากลำบากอยู่
ใช่ใช่ใช่ อืม
แล้วมันก็มีความที่ขาดโอกาสอืมใช่แล้วก็มีหลายๆอย่างที่เด็กยังไม่รู้และก็ยังไม่เห็นอีกเยอะเหมือนอยู่ไปวันๆอ่ะคือเขาก็
อืมอืมอืม ใช่ เออเออ
คือมันไม่ใช่ความผิดของเขาที่เขาก็ไม่ได้แสวงหาที่จะลงมาข้างล่างแต่ว่ามันก็เป็นวิถีชีวิตของเขาเนาะ
ก็คือเขาคิดว่าสิ่งที่เขาทำทุกวันเนี้ยคือดีที่สุดแล้วอืม
ที่ก็ต้อง เออ คือที่สุดแล้วแต่ก็แบบว่ามันอยู่เหมือนไม่มีความฝันเลยเนาะอยู่ไปเรื่อยๆไปเปื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งน่าเสียดายอะไรอย่างเงี้ยอืมในความคิดฉันนะแล้วก็อินมากเพราะว่าเห็นคลิปของพิมรี่พายที่ขึ้นไปบนดอยด้วยแล้วก็ในซีรีส์เรื่องนี้ก็มีเรื่องเด็กด้วยที่มาเรียนการศึกษาอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืมอืมอืม อืมอืม เออเรื่องเด็กใช่ แบบว่า
ก็เลยอินอืม
แบบตัวทอฝันอย่างเงี้ยอยากทำให้เด็กมีการศึกษาเพิ่มมากขึ้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็ผ่าตัดหัวใจปุ๊บไอ้นั่นก็เลยอยากมาแต่ก็ไม่รู้ว่าพื้นฐานจริงๆของเขาของของคนเออของเทียนอะ
เออใช่ เทียนคนนานายเอกอะชื่อเทียนอืม
เออนั่นแหละก็เลยไม่รู้ว่าพื้นฐานจริงๆของคนที่ชื่อเทียนเนี่ย
อืม
ก่อนที่จะมาผ่าตัดหัวใจเพื่อทำให้ตัวเองฟื้นขึ้นมาเนี่ยคือก่อนหน้านั้นเขามีความรู้สึกอยากจะมาสอนเด็กที่เออจริงๆที่ดอยจริงไหม
จริงๆไหมดูจาก ดูจากอ่ามีซีนหนึ่งที่เขาเหมือนอยู่ในผับใช่ไหมเออมันเลยรู้สึกว่าแบบเหมือนจะใช่ไหมว่าเขากะเลกะลาด
อืม ใช่ ไม่แต่ก็ไม่แน่หรอกว่าการที่คนเราจะไปอยู่ผับบางทีเขาอาจจะเขาอาจจะเป็นคนดีก็ได้แต่คือในตอนจบบางที่ตัวเอิร์ธหรือว่าในในเรื่องอะเขาเรียกกันว่าหัวหน้า
อืม อ่า
คือเขาได้ได้พูดกับตัวเทียนอะเออว่าแบบว่าถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้นับดาวครบพันดวงอะไรอย่างเงี้ยแต่คุณอะก็ทำความฝันของคนที่ชื่อทอฝันนะสำเร็จแล้วนะอะไรประมาณเนี้ยเราก็เลยรู้สึกว่า
เออ เออ เลยแหละเออ ตีเป็นสองอย่างไหม
เอ่อตีเออใช่คือตีได้สองอย่างก็คือ มีมีคนที่พูดอะที่ชื่อเข้าตังปะเข้าตังอะเออเข้าตังในเรื่องคือเออคือนอกเรื่องชื่อเข้าตังแต่ในเรื่องชื่ออะไรไม่รู้นะเขาพูดว่าเหมือนแบบถ้านับดาวครบพันดวงเราจะขอเรื่องความรักอะไรอย่างเงี้ย
เข้าตังเออเข้าตังนอกเรื่อง เออ เออ รักสำเร็จ
ฉันก็เลยคิดว่าเอ๊ะความฝันของทอฝันเนี่ยมันคืออะไร
คือเออ
มันคือความรักต่อหัวหน้า
รัก เออว่ะน่าคิดใช่
หรือว่าความรักต่อเด็กคืออยากให้เด็กแบบว่าพัฒนาขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าด้วยด้วยด้วยความที่ว่าคนที่ชื่อเอ่อเทียนในเรื่องเนี้ย
เด็ก <laughs> จะเออ เออ
เราก็ไม่รู้ว่าก่อนหน้านั้นอ่ะ
เออเขาทำ
คือเขาอ่ะเขามี background ยังไงเขาอยากมาสอนเด็กจริงไหมหรือว่าพอเขาผ่าตัดหัวใจเปลี่ยนกับคนที่ชื่อทอฝันแล้วอ่ะเขาเลยเหมือนแบบมีจิตใจที่อยากจะขึ้นมาดูแลเด็กอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นตามนิยายมันก็อาจจะเป็นปาฏิหาริย์ของหัวใจอะไรประมาณเนี้ยในในลึกๆของตัวทอฝันเนาะ
เออ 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 อืม ใจเออ แต่ก็ขอบอกก่อนว่าเราก็ยังไม่เคยอ่านนิยายอันนี้ก็คือเดา
อืม ใช่ก็ยังไม่ขนาดนี้อันนี้อันนี้คือเดาจาก trailer
เดาล้วนๆเออ
ก็ก็ไม่เชิงเดาจาก trailer ก็คือจินตนาการไปด้วยนิดนึงบวกจินตนาการเราไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่แปลกใจอีกอย่างหนึ่งก็คือเราอยากรู้ว่า
การเออเออ เออ แล้วอย่างที่สองอะอย่างที่สองที่เป็นที่เป็นไอเนี่ย
ฮะ ก็นี่ไงอย่างอย่างที่สองคือความรักต่อเด็กคืออยากให้เด็กพัฒนาหรือเปล่าหรือว่าความรักต่อคนที่ชื่อหัวหน้า
เออ อ๋อ เออ
เอออันนี้เราก็ไม่รู้ไงก็มีสองก็มีสอง
เออ
choice
จอย
เออแล้วก็อีกอันนึงที่เจนที่เจนคิดอ่ะก็คือว่าหัวใจอ่ะหัวใจที่เขาผ่าตัดให้กับคนที่ชื่อเทียนอ่ะ
เออ เออ
คือทำไมอยู่ๆหัวใจของทอฝันอ่ะถึงไปอยู่ที่เทียนได้เข้าใจปะหรือว่า
เออ ก็คนบริจาคแล้วก็พอดีไงก็ก็ส่งมาเลยแล้วเทียนอาจจะเป็นโรคอยู่แล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้และไอ้ผับคือมันตัดชัดตัดจนเราไม่รู้ไทม์ไลน์ไงแต่ฉันก็รู้สึกว่าแบบคนที่เป็นเทียนอะที่ขึ้นมาบนดอยจะเป็นครูเป็นผู้ชายอะไรเงี้ยก็ว่าอดีตเขาอะก็ไม่ใช่แบบจะเป็นคนดีใสๆอะไรเงี้ยดูจากผับแล้วมีผู้หญิงแบบรายล้อมอะหรือเขาอาจจะเป็นคนดีแล้วเพื่อนชวนไปผับอันนี้ก็จะอาจจะเป็นอีกเรื่องนึงที่เจนเคยบอกเพราะว่าเราก็ไม่อ่านนิยายเนาะเราก็ต้องไปติดตามดูว่าอยู่ดีเขาอาจจะมาเอาแน่เอานอนเมื่อแบบอาจจะเข้าผับแล้วรถชนแล้วก็คือแบบต้องเปลี่ยนหัวใจกระทันหันแล้วคนนั้นก็อาจจะเขียนว่าบริจาคหัวใจพอดีแต่ว่านานแล้วอะไรเงี้ย
อืม เออมันอ่าใช่ อืมอืม อืม อืม อืมอืม อืมอืม อืม แต่ เออแต่ก็ไม่หรอก แต่ก็ไม่หรอกก็อย่างที่ตัว trailer บอกก็คือเหมือนแบบว่าผมได้กลับมาใช้ชีวิตอีกครั้งหนึ่งผมก็เลยอยากแบบว่าตอบแทนตอบแทนหัวใจที่เขาให้ผมมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ ทำความ เออ หรือเขาเป็นคน คนดีแล้ววะเออ
ไม่บางทีเขาอาจจะเหมือนแบบพอเขาได้ได้ชีวิตกลับคืนมามันก็อยากจะแก้ไขบางสิ่งบางอย่างในชีวิตเขาก็เลยมาจริงจังกับชีวิตแล้วก็
เออ เออ แบบไม่ไม่อยากทำให้ชีวิตแบบไหลไปวันๆอะไรอย่างงี้
เอออาจจะอย่างนั้นอ่ะแล้วเจมีความเห็นยังไงกับ
อืม
trailer ตัวนี้บ้าง
แล้วอีกนิดนึงฉันก็ที่จริงก็แทรกหลายๆข้อคิดเห็นไปแล้วแต่ที่จริงมันมีอีกอันนึงที่ถ้าให้จับพิรุธของพ่อ
อ่าอ่าอ่า อ่าฮะ อืมอืม
พ่อตอนพูดว่าผมอยากรู้ว่าคนที่ให้หัวใจผมคือใครแล้วพ่อของเทียนอ่ะไม่สามารถตอบได้ว่าคือใส่อารมณ์ไม่คือรู้สึกว่าพิรุธเนี้ยมันเหมือนเขาอะน่าจะพยายามฆ่ามาเพื่อเอาหัวใจเนี้ยให้ลูกเขาเลยหรือเปล่า
อ่าอ่า อืม
หรือถ้ามึงมันมันไม่ควรใส่อารมณ์ไหมถ้าเป็นอุบัติเหตุหรือว่ามันควรใส่อารมณ์หรอว่าเป็นอุบัติอ่ะมึงจะใส่อารมณ์ไหมล่ะ ไม่อันเนี้ยคือน่าคิดอยู่ว่าคือก็ไม่อยากให้พ่อฆ่ามาเพื่อแบบว่าเอาหัวใจของผู้หญิงคนเนี้ยให้ลูกตัวเองอะ
อืมอืมอืม
มันน่ากลัวเพราะว่าถ้าสุดท้ายคือผู้ชายที่เป็นพระเอกอะรู้ความจริงอะมันก็จะไปแบบ
ไปกันใหญ่
งอนยาวเออ
ไม่แต่ว่า
เอามองว่าไงว่าทำไมถึงอารมณ์ขึ้นเจนมองว่า
ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าพ่อเขาอาจจะเหมือนแบบเฮ้ยแกรอดชีวิตมาแล้วแกก็รอดไปเถอะแกจะไปคิดอะไรอะไรอย่างเงี้ยบางบางทีอาจ
เออดิฉันอันเนี้ยคิดเป็นเรื่องว่าอาจจะเป็นเรื่องเล็กที่เขาอะอุบัติเหตุแล้วเขาก็ไม่อยากให้ ลูกชายเขารู้ใช่ไหม
เออเขาไม่อยากให้ลูกคิดมากประมาณนั้นเหมือนแบบมึงเพิ่งฟื้นมามึงจะคิดอะไรเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยแต่อีกเรื่องหนึ่งที่ฉันจับสังเกตก็คือ
เออแต่ เออก็ กลัวกลัว ถูก
บางทีมันอาจจะไม่ได้มีจุดประเด็นอะไรกับหัวใจก็ได้นะเพราะว่าด้วยตัวพระเอกที่บอกว่าแบบคุณทำตามความฝันของทอของทอฝันได้แล้วอะไรเงี้ยพระเอกอาจจะรู้ก็ได้
วางค่า มึงก็ไม่คิดว่าจะงอนตอนท้าย
ไม่พระเอกอาจอาจจะรู้ก็ได้ในในตอนที่ไปนับดาวด้วยกันแล้วก็นอนกอดก็คืออาจจะรู้ก็ได้ว่าเออที่มึงรอดตายมาเพราะว่าหัวใจของทอฝันอะไรเงี้ยแล้วอีกอย่างหนึ่งเราก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทอฝันกับหัวหน้าเป็นอะไรกัน
มันเกี่ยวอะไร มึงแค่นี้ไม่รู้เหรอ จริงจริงเหรอกูมองจากดาวอังคารก็รู้แล้วเนี่ย
<laughs> เอาเผื่อไง เอาเผื่อเผื่อเขาหักดิบไง
ไม่แต่ว่าเขาไม่ได้ไม่ได้เป็นตอนนี้ไม่ได้ตกลงเป็นอะไรกันมึงเข้าใจปะแต่เขาดูดูใจกันอยู่งงไหมเออแต่ก็ดูดูจากอันนี้นะเออแล้วก็พอแบบพระเอกแบบ
อ่า อืม
เทียนขึ้นมาก็ก็ค่อยแบบสมราเฮกันว่าจะเออสานต่อไปยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า แต่มันก็
แต่กลัวเรื่องพ่อเขาอะที่พ่อเขาพูดใส่อารมณ์อันนั้นแค่กลัวอย่างเดียวว่าพ่อเขาจะอ่าจ้างคนไปฆ่าทอฝันหรือเปล่าเพื่อเอาหัวใจมาให้บัตรเดี๋ยวนี้เพื่อให้แก่ลูกตัวเองอันเนี้ย
เออเออเออ มันเดี๋ยวนะ
ก็ยังกลับมาเหมือนเดิม
กรณีเนี้ยกูว่าตัดทิ้งเลยกูว่ามันไม่น่าจะเกิดขึ้นแต่กูนะแต่เจเนี่ยแค่คิดว่าอุบัติเหตุอะคือมันเกิดขึ้นแต่อาจแต่อาจจะเกิดจากศัตรูของคนที่มาทำลายป่าอะไรอย่างนี้ก็ได้
แต่ว่ากรณี ขึ้นได้อยู่แล้ว เออ
แต่ว่าหัวใจอะคือเหมือนแบบอีเนี่ยมันจะไปผ่าตัดพอดีแล้วมันเอาทีเนี้ย
แล้วถ้า
<laughs> อันนี้กูเล่าไปจากเหมือนกูเป็นคนแต่งนิยายแต่ความจริงแล้วไม่รู้แล้วทีเนี้ยพ่อของคนที่ชื่อเทียนอะเป็นหมอผ่าตัดก็เลยเอาหัวใจมาให้
เออเออ เออ แล้วถ้าสมมติว่าศัตรูของเนี่ยคือคนนี้ทำไงถ้าศัตรูของป่า
ไม่รู้ไงไม่รู้ไงไม่รู้ไงอันนี้อันนี้คิดไงอันนี้คิด
คือ โอ้โหวุ่นวายเลยเนาะ ก็จริงมันอีกความคิดนึงที่เราได้สันนิษฐานเรื่องที่พ่อของนางเอกพ่อของนายเอกอะที่เป็นพ่อของเทียนอะได้เอาหัวใจมาให้เทียนอะ
อืม อืม อืม
กูรู้สึกว่าตอนแรกที่บอกว่าพ่ออาจจะจงใจในการขับรถชนหรือจ้างใครขับรถชนครูที่ชื่อทอฝันเนี่ยให้ตายก็ได้แต่กูก็รู้สึกว่าอีกนิดนึงว่าแล้วมึงรู้ได้ไงว่าทอฝันจะบริจาคคนนั้นพอดีแล้วมึงจะเจอคนนี้พอดีมันพอดีเกินไปกูว่าก็จริง
อืม อืม อืม
ดูหักล้างกันเหลือเกินอะไรเงี้ยก็สรุปแล้วก็คือถ้าใครอยากไปตามความจริงว่าพ่อของเทียนอะทำอาชีพอะไรหรือว่าจะมีอะไรเบื้องลึกเบื้องหลังหรือว่าซีรีส์เรื่องนี้จะมีแค่ความอบอุ่นอบอุ่นอะไรเงี้ยก็ต้องไปติดตามในนิทานพันดาวนะคะหนึ่งเริ่มวันที่เท่าไหร่คะคุณเจน
อืม ทุกวันศุกร์นะคะ ยี่สิบเก้า มกราคมนี้ สองทุ่มครึ่งดูที่ช่องจี
ช่องจี
เอ็ม เอ็มยี่สิบห้า
เอ็มยี่สิบห้า
นะจ๊ะ หรือว่า
ใช่
ดูย้อนหลังได้ทาง ไลน์ ที วี นะคะ ตอนสี่ทุ่มครึ่งนั่นเองจ้า
สี่ทุ่มครึ่ง ใช่ก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็มีอะไรคอมเมนต์มาใต้ล่างนี้ได้นะจ๊ะเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์รูปแบบเต็มไว้ด้านบนด้านล่างแล้วก็ท้ายคลิปนะคะโอเคพวกเรากันก่อนแล้วบ๊ายบาย
ใช่ค่ะ